วันนี้แนนก็จะพาทุกคนมาทำเมนูชาไทยเย็นนะคะ สูตรต้นทุนต่ำ สูตรนี้รสชาติหอมเข้มข้นสีสวยชัด เพิ่มด้วยบุกบราวน์ชูการ์นุ่มหนึบหนับนะคะแนนก็จะใช้วิธีการชงแบบดั้งเดิมค่ะ โดยใช้ถุงกรองแบบนี้นะคะ ตัวถุงกรองแนนก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำร้อนเรียบร้อยแล้วนะคะ เติมลองบีชชาไทยค่ะ ไปที่ สอง ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำร้อนเดือดจัดๆนะคะ ที่ปริมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบมิลลิลิตร ค่ะ ทีนี้เราก็จะแช่ชาทิ้งไว้นะคะ สาม นาทีค่ะ จับเวลาเลยจ้า ครบเวลาแล้วนะคะ ก็สกัดน้ำชาออกมาได้ที่ปริมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิลิตร นะคะ เติมลองบีชครีมเมอร์ไปที่ หนึ่งจุดห้า ช้อนโต๊ะเลยนะคะ สีคือดีงามมาก ใครชอบแบบชาไทยสีสวยๆเข้มๆนะคะ เติมเป็นนมข้นหวานที่ปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร ค่ะ โดยรวมแล้วสูตรนี้จะหวานกลางๆนะคะ กำลังดีเข้มข้นหอมมัน เทน้ำชาไทยนะคะ หอมๆเข้มๆ สีสวยๆลงไปได้เลยนะ ปิดท้ายด้วยท็อปปิ้งนะคะ เพิ่มความอร่อยมากยิ่งขึ้นนะ ด้วยลองบีชบุกบราวน์ชูการ์นะคะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะ กับเมนูชาไทยเย็นท็อปปิ้งด้วยบุกบราวน์ชูการ์นะคะ